เว้าอีสานยังบ่ได้แค่คิดฮอดหลายหลาย สบายดีบ่ เว้าอีสานยังบ่ได้แค่คิดฮอดหลายหลาย วันนี้วันปีใหม่ อยากจะขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้องชาวขอนแก่นและชาวอีสานทุกๆคน มีความสุขความเจริญ ขอให้ได้มีเวลาอยู่กับครอบครัว และมีกำลังกลับไปทำงานต่อ ตราบใดที่พี่น้องชาวอีสานบ่ทิ้งคอยคอยก็บ่ทิ้งเจ้า ขอบคุณมากครับขอบคุณหลายๆเด้อ
ประเทศจงรักกัน ประเทศไทยขอให้รุ่งเรืองขอให้ทุกคนมีความสุข รุ่งเรืองร่ำรวยตลอดไป ต่อด้วย MV ถนนข้าวเหนียวเลย
Matichon Online สื่อออนไลน์คุณภาพนำเสนอครบทุกประเด็นสำคัญให้คุณไม่พลาดทุกสถานการณ์ อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิงข่าวด่วนแบบฉับไวกับ Matichon Online ได้ทุกช่องทางนะคะ